ระหว่างใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ และกับปุ๋ยอินทรีย์มีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะครับ พี่น้องหลายคนอาจสิสงสัยนะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยในคลิปนี้นำกัน ก่อนอื่นฝากพี่น้องกดติดตามนะครับให้ถึง หนึ่งหมื่นนะพี่น้องเด้อ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับพบพ้อกันในช่วงบรรยากาศยามเช้าอยู่สวนมันสำปะหลังของผมคือเก่า มื้อนี้นะครับก็สิมาเว้าถึง ปุ๋ยเคมีนะครับที่เป็นกระสอบและกับปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่เป็นอ่ามูลสัตว์ต่างๆนะครับใส่กับมันสำปะหลังมีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะครับข้อดีข้อเสียมีเอียงแน่เดี๋ยวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ เอาปุ๋ยอินทรีย์ก่อน นะครับปุ๋ยอินทรีย์กับมันสำปะหลังนะครับ อย่างแรกเลยข้อดีคือ เขามีธาตุอาหารหลักมีธาตุอาหารรองและก็ธาตุอาหารเสริมครับ เออมีหยังอีก อ่ามีจุลินทรีย์ นะครับ แล้วก็เป็นที่อยู่ให้แก่จุลินทรีย์ สามอย่างเลยเด้ มีหยังอีกอ่ามี อ่าเขาเรียกว่าเฮ็ดให้ดินดีขึ้นนะครับเออเฮ็ดให้ดินดีขึ้นเอ่อเฮ็ดให้ดินมีค่าความอมน้ำมีความร่วนซุยนะครับ เฮ็ดดินให้มันมีค่าความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ปานกลางหรือว่าพอดีนะครับก็สิอยู่ประมาณอ่ากรดอ่อนๆนะครับอยู่ช่วงประมาณใดประมาณ หกจุดห้า ถึง หกจุดเจ็ด หกจุดแปด นะครับเพราะว่า อ่าตัวมูลสัตว์นะครับเวลาถึงน้ำเออแล้วเขาเขาก็จะเขาเอิ้นว่า อ่าอยู่กับดินแล้วก็เฮ็ดให้เนื้อดินนะครับมีค่าความเป็น อ่ากรดอ่อนๆถึงกลางนะครับเออแล้วก็มีหยังแน่เนี่ยครับมีเด้อเด้อ ราคาถูกอ่าอันนี้ก็แม่นนะครับราคาถูก เออยังอีกว่าเนี่ย เกิดออกว่าพี่น้องนะครับเอาเกิดได้ซ้ำนี่ล่ะนะครับถ้าผู้ใดเกิดได้อีกคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆนะครับใน ใต้คลิปนำกันเลยนะครับ ที่นี่ ข้อเสียละบาดเนี่ย ข้อเสียคือ หนึ่ง หายากครับถ้าเกิดว่าพี่น้องบ่มี สอง การปลดปล่อยธาตุอาหารอาจจะช้าจักหน่อยแต่ถ้าเป็นปุ๋ยหมักแล้ว เออปุ๋ยพร้อมใช้นี่ เอาก็ ถือว่าไวคือกันนะครับเออถ้าเกิดว่ายังบ่ทันได้หมักก็ถือว่าปล่อยธาตุอาหารช้า นะครับ สาม ก่อนเสียมาใส่นะครับแนะนำว่าให้เป็นปุ๋ยที่นานแล้วนะครับเป็นปุ๋ย อินทรีย์ที่นานแล้วนะครับเป็นมูลสัตว์ที่ ข้ามปีแล้วค่อยเอามาใส่ นะครับ เออ อีกอย่างหนึ่งก็คือ อาจจะมีเชื้อราบ่ดีปนมานำ อันนี้บอกบ่ถือครับ ถ้าพี่น้องสิใส่นะครับบ่อยากให้มีเชื้อราที่ว่ามันบ่ดีแนะนำว่าให้ เอาไปใส่ปุ๋ยหมักฉีดน้ำหมักชีวภาพนะครับหรือว่าเอาไปหมักก่อนนะครับอันนี้จะดีเลยนะครับ อ่ะมีอยู่สี่ข้อ นะครับมาเมืองปุ๋ยเคมีได้ป่ะเนี่ย ปุ๋ยเคมีข้อดีก็คือ ปลดปล่อยธาตุอาหารได้เร็ว เพื่อสามารถนำไปใส่ได้ไว นะครับ อันนี้ในเรื่องของอ่าปุ๋ยเคมี เออข้อดีเลยนะครับ ธาตุอาหารแน่นอนครับ แต่ว่า อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเสียเอาไว้ก่อนนะครับ มีหยังอีกวะนะเออ มีส่ำนี้ละ <laughs> มีส่ำนี้ละเออ บางยี่ห้อบางโตบางกระสอบ เออเพิ่นอาจสิใส่ปุ๋ยธาตุรอง หรือว่าธาตุเสริมมาแค่โตสองโตเท่านั้นนะครับ มีบ่หลายนะครับ ข้อเสียหนึ่งก็คือ ราคากะบอกบ่ได้นะครับถูกแพงบ่เท่ากัน แล้วแต่ปีแล้วแต่ช่วงฤดูปลูก เออ ราคาสิบ่สิบ่นิ่งไว้ไงนะครับสองข้อเสียคือหยังบัดเนี่ยหมดไวนะครับธาตุอาหารหมดไวนะครับ จะหมดไวกว่าปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์นี่กินได้ช้าแต่นานกินไปเรื่อยๆ แต่ปุ๋ยเอ็นอ่าปุ๋ยเคมีได้เดือนสองเดือนหมดไปแล้ว เดือนหนึ่งหมดไปแล้วนะครับยังอีกบัดเนี่ยธาตุอาหารจำกัดครับเอออย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยเออถ้าปุ๋ยอินทรีย์แม่นบ่มูลสัตว์ต่างๆนี่ธาตุอาหารเขาให้หลายธาตุรองธาตุเสริมมีธาตุหลักก็มี แต่ปุ๋ยเคมีมีแค่บางตัวจำกัดนะครับ ส่วนมากสิมีแต่ธาตุหลัก แต่เป็นธาตุรองธาตุเสริมพี่น้องก็ไปซื้อตัวอื่นมาใส่ได้บัดเนี่ยนี่คือจำกัดแล้ว เออยังอีกว่านี่หนักครับเออกระสอบหนึ่งห้าสิบกิโลแบกหนักบ่ให้เว้า แต่ว่าถ้าเป็นมูลสัตว์ได้บัดเนี่ยเบาๆหนึ่งพี่น้องจับแกงวี่ทิมก็ได้นะครับสิบเศร้าโลสบายๆนะครับปุ๋ยเคมีห้าสิบกิโลหนัก หาคนแบกพร้อมนี่นะครับอ่ะมีประมาณนี้ล่ะ เออ เอาผู้ใดฟังท่านเออผู้ใดเจอได้สรุปให้พี่น้องฟังเนี่ยนะครับคอมเมนต์มาเมืองนะครับ ผมเชื่อว่ามีพี่น้องบางคนเมืองคลิปจนจบนะครับ ผมอ่าเมืองในอ่าคายคอของวิดีโอเนาะในอ่าช่อง YouTube เนาะเขาเรียกว่าหลังบ้านเออหลังบ้าน YouTube เออคนเมืองหลายเด้เออช่องช่องนี้คนเมืองหลายนะครับ ยอดดูคนสิมักเมืองตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับอ่ามีบางคอมเมนต์เออเพิ่นสิเขาเรียกว่าอ่าแสดงความคิดเห็นในทางลบเอาก็บ่เป็นหยังนะครับ แสดงได้นะครับ แต่ว่าพี่น้องผู้ใดบ่ถูกใจก็ก็ <laughs> อาขึ้นอยู่กับอ่าดุลพินิจนะครับขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องสิพิจารณาแนวใดนะครับ อันใดที่ว่าคอมเมนต์มาแล้วแล้วมันเสียหาย อันนี้คนคอมเมนต์ก็พิจารณาเอานะครับ เออคนเมืองส่วนหลายนะครับ ผู้ใดเขาก็อยากได้ความรู้เขาก็อยากได้ข้อมูลดีๆ เขาไป อ่าพัฒนาฝีมือเจ้าของเข้าไปใส่ในแปลงมันสำปะหลังเจ้าของ เทคนิคใดที่ว่ามันดีนะครับนำไปใส่ได้เลยนะครับ เทคนิคใดที่ว่าเออบ่คือเออเอาไว้ก่อนนะครับเอออันใดบ่คือก็บ่ต้องเอาไปเฮ็ดเอออันใดที่ว่ามันดีนำไปใส่ครับอ่าพูดคุยเกี่ยวกับมันสำปะหลังคอมเมนต์มานะครับอ่าพูดผิดประการใดขออภัยพี่น้องนำนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ผู้ใดที่เขาว่าเมืองแล้วยังบ่ทันได้กดติดตามเข้าไปกดติดตามให้นะนะครับเออผมเชื่อว่าพี่น้องบางคนก็ยังบ่ทันได้กดติดตามเลย เอออย่าลืมนะนะครับ มีประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย